สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางราชาวดี คงเอียด ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดขี้เหล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขต 1 ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษแบบ New Normal สบายสบายสไตล์ครูแนนค่ะ ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือที่เราเรียกว่าโควิด-19 ที่แพร่ระบาดไปทั่วโลก ส่งผลให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดเรียนตามปกติได้ ดิฉันได้ลองใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ on air on hand on demand ตลอดจนสื่อและเทคโนโลยีที่หลากหลาย มาช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้มากเท่าที่จะทำได้ มีนวัตกรรมตัวหนึ่งที่ดิฉันได้ออกแบบและสร้างขึ้นมา เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 คือบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรื่อง Present Simple Tense สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เป็นนวัตกรรมที่ใช้สอนได้ทั้งในรูปแบบออนไลน์และ On Demand บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรื่อง Present Simple Tense สามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์หรือ QR Code ที่ดิฉันสร้างขึ้น เมื่อดาวน์โหลดได้แล้ว นักเรียนสามารถเข้าเรียนรู้และศึกษาเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่อง Present Simple Tense ได้ด้วยตัวเอง เนื้อหาในบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรื่อง Present Simple Tense ประกอบด้วยหลักการใช้ Present Simple Tense ตัวอย่างโครงสร้างประโยค แบบฝึก แบบทดสอบ ก่อนเรียนและหลังเรียน และสามารถสรุปคะแนนการทำแบบทดสอบได้ทันที หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดและแบบทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดิฉันใช้บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรื่อง Present Simple Tense ในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ กับนักเรียนที่สามารถเข้าเรียนในระบบได้ และใช้กับนักเรียนที่ไม่สามารถเข้าเรียนได้ โดยส่งลิงก์และ QR Code ให้นักเรียนไปศึกษาด้วยตัวเอง ซึ่งเรียกว่า On Demand หลังการใช้นวัตกรรมบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรื่อง Present Simple Tense พบว่าผลสัมฤทธิ์ทางไวยากรณ์จากการเรียนด้วยบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์มีคะแนนเฉลี่ยก่อนเรียนเท่ากับ 12.30 และคะแนนหลังเรียนเท่ากับ 35.85 ค่าเฉลี่ยของความแตกต่างเท่ากับ 21.55 และค่า t-test เท่ากับ 19.85 สรุปได้ว่าผลสัมฤทธิ์ทางไวยากรณ์จากการเรียนด้วยบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรื่อง Present Simple Tense มีคะแนนเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ .01 และความพึงพอใจของนักเรียนที่เรียนด้วยบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรื่อง Present Simple Tense อยู่ในระดับมาก นวัตกรรมบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรื่อง Present Simple Tense ส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนคือ นักเรียนได้เรียนรู้และฝึกฝนทักษะทางไวยากรณ์จากบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ที่น่าสนใจ เนื่องจากบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรื่อง Present Simple Tense มีการออกแบบและตกแต่งอย่างสวยงาม มีการสร้างบทเรียนที่รองรับความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งผลให้บทเรียนมีความน่าสนใจ และกระตุ้นให้นักเรียนสนใจบทเรียนมากขึ้น บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์นี้มีจุดเด่นคือการออกแบบบทเรียนที่มีสีสันสวยงาม เป็นบทเรียนที่ง่ายต่อการเข้าถึง มีการจัดลำดับความยากง่ายของแบบฝึกหัด ที่สามารถนำไปใช้ได้ทันที นักเรียนสามารถนำไปเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และเรียนที่บ้านได้อย่างไม่จำกัดจำนวนครั้ง และเป็นนวัตกรรมที่สามารถนำไปใช้ได้ง่ายและสะดวก มีความคงทน สามารถเรียกใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา เรียนได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ดิฉันในฐานะครูผู้สอนภาษาอังกฤษ มุ่งหวังพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษให้แก่ผู้เรียน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นวัตกรรมบทเรียนอิเล็กทรอนิกส์เรื่อง Present Simple Tense ที่ได้จัดทำขึ้น จะสามารถส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้านภาษาอังกฤษได้อย่างไร้ขีดจำกัด ขอขอบคุณค่ะ